ซากสัตว์ ที่เราเจอที่กระท่อมยายพ่าง ก็คือสัตว์ที่ยายพ่างจับมาทำกู่
กู่คือวิชาโบราณของชาวเมียน เป็นการนำสัตว์พิษทั้งห้า ซึ่งได้แก่ งู คางคก ตะขาบ แมงป่อง แมงมุม มารวมกันในไห แล้วปล่อยให้สัตว์พิษเหล่านั้นกัดกินกันเอง จนเหลือสัตว์ตัวสุดท้าย คือตัวที่มีพิษมากที่สุด
ซากสัตว์ ที่เราเจอที่กระท่อมยายพ่าง ก็คือสัตว์ที่ยายพ่างจับมาทำกู่
ในแต่ละครั้ง สัตว์ตัวสุดท้ายที่ได้มานั้น ผู้ทำไม่อาจรู้ได้ว่าจะได้ตัวอะไร ส่วนหน้ากากและยันโง่ตักนั้น ใช้สะกดสัตว์มีพิษรวมถึง กู่
ตะขาบประหลาดที่คุณทัพทิมเห็นก็คือกู่ คุณทัพทิมไม่ได้โกหกจริงๆด้วยเจ้าค่ะ
นี่แต่ในบันทึกที่เขาแปลมาเขาก็บอกว่ามันเป็นเพียงตำนานนะ สัตว์มีพิษร้ายกาจขนาดนั้นฉันไม่เชื่อดอกว่ามันจะมีจริงๆ
บางเรื่องที่เราไม่เคยเห็น มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริงนะ
คุณปิ่นเจ้าคะ ที่คุณหยกไปอยู่อาราม ไม่ใช่เพียงแค่กลัวว่าเรากำลังจะจับได้
ใช่ แม่หยกกับยายพ่างแอบไปทำกู่เป็นแน่
คุณปิ่นเจ้าคะ คุณหยกกลับมาแล้วเจ้าค่ะ
ช้าๆนะแม่หยก
เจ้าค่ะคุณพี่
อืม อ้าวแม่ปิ่น
ไหว้เจ้าค่ะคุณพี่ กลับมาแล้วหรือแม่หยก
เมื่อเช้าฉันแวะไปเยี่ยม แม่หยกเองก็สบายใจขึ้นมากแล้ว ก็เลยรับกันกลับมา
ไปถือศีลกินเจอยู่หลายเดือน คงได้พระธรรมกล่อมเกลาจิตใจให้สงบ รู้ผิดชอบชั่วดีสินะ
เจ้าค่ะ อีฉันได้อธิษฐานขอพรให้คุณพี่ปิ่น กับแหวน สุขภาพแข็งแรง ปราศจากภัยทั้งปวงด้วยนะเจ้าค่ะ
ขอบใจแม่หยกมาก ที่มีน้ำใจขอพรเผื่อฉัน ถ้าเช่นนั้นฉันก็ขอให้ความปรารถนาดีที่แม่หยกมีต่อฉันและแม่แหวน สะท้อนคืนสู่ตัวแม่หยกเป็นร้อยเท่าพันทวีนะ
รักเธอรักมากมายคือเหตุผลที่ฉันทำได้ทุกอย่างแค่เธอต้องการแค่เธอพอใจได้เป็นคนสำคัญเสมอ ฉันจะทำทุกทางที่มีให้ได้เป็นที่หนึ่งในใจของเธอ จะโดนประณามจะหาว่าเลวก็ยอม